ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปด จักรพรรดินีไม่ใส่ใจในความคิดของนาง เชียนเจ้าหยางและลั่วจางเฟิงก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากแมวหรือสุนัข พวกเขาไม่มีค่าพอให้นางต้องใส่ใจ เพราะอย่างไรพวกเขาก็ทำได้แค่ก้มหัวให้นางเท่านั้น จักรพรรดินีเค้นเสียงคำรามยาวเหมือนนกฟีนิกซ์ จากนั้นนางก็ยกมือเปล่าขึ้นตบเชียนเจ้าหยาง เชียนเจ้าหยางแสดงสีหน้ารำคาญออกมา แม้ว่าเขาจะถูกล่อลวงด้วยความงามของจักรพรรดินี แต่เขาก็จะไม่ออมมือเมื่อต้องต่อสู้กับนาง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่หลังจากจัดการกับหลิงฮั่นแล้ว เขาจะจับหญิงสาวคนนี้มาเป็นของเขาให้ได้ เขายื่นมือออกไป ดาบนับหมื่นเล่มส่งเสียงกรีดร้องผ่านอากาศ กลายเป็นพายุและพุ่งลงมาที่จักรพรรดินี จักรพรรดินีสั่นสะท้าน ก่อนจะเรียกร่างแยกทั้งเก้าออกมา พร้อมทั้งเรียกสัตว์อสูรทั้งสิบตัวออกมาด้วย นางได้เรียนรู้เทคนิคเปลวเพลิง แม้ว่าจะไม่มีเพลิงเก้าสวรรค์เป็นพื้นฐาน แต่ต้นกำเนิดเปลวไฟก็มีอยู่มากในสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นนางสามารถอัญเชิญสัตว์อสูรนับร้อยออกมาได้อย่างง่ายดาย เก้าสวรรค์พินาศ บวกกับทักษะสิบอสูรสงคราม นี่คือการซ้อนทับกันของทักษะระดับราชานิรันดร์ทั้งสองอย่าง นี่มันจะน่ากลัวเพียงใดกัน ตูม สัตว์รบร้อยหัวคำรามออกมาพร้อมกัน กลายเป็นคลื่นพันผวนที่มองไม่เห็น ได้สั่นสะเทือนดาบทั้งหมดที่พุ่งเข้ามา ระดับของทักษะดาบนับหมื่นอยู่ในระดับใด มันเป็นเพียงแค่ทักษะระดับตำหนักอมตะเท่านั้น จะสามารถต่อกรกับทักษะระดับราชานิรันดร์ได้อย่างไร เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ สัตว์อสูรเหล่านั้นออกมาเผชิญหน้ากับเชียนเจ้าหยาง และจักรพรรดินีทั้งสิบต่างยืนดูด้วยท่าทีหยิ่งยโส ปังปังปัง สัตว์รบร้อยหัว เริ่มทำลายล้างด้วยการกัดไปที่ดาบทั้งหมด ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว จากนั้นก็โยนมันลงมาจากท้องฟ้า อักขระที่อยู่บนนั้นได้ถูกล้างออก และกลายเป็นโลหะกึ่งนิรันดร์ธรรมดา แม้ว่าสัตว์รบอสูรเหล่านี้จะมีพลังเพียงขั้นสูงสุดของสี่นิพพาน แต่มันก็ยังไม่ใช่ระดับราชา แต่ถึงอย่างนั้นมันจะยังไม่เพียงพอสำหรับดาบเหล่านี้อีกอย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นยิ้มและเก็บดาบที่กระจัดกระจาย เพราะว่าพวกมันเป็นทรัพยากรที่จะทำให้ดาบอสูรนิรันดร์ของเขาถูกยกระดับ หยุดซะ เชียนเจ้าหยางรู้สึกปวดใจเป็นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะเป็นทายาทของขุมอำนาจระดับสามดาว แต่เขาก็ไม่สามารถขอโลหะกึ่งนิรันดร์ได้มากนัก อีกทั้งดาบทั้งหมื่นเล่มเหล่านี้มาจากความพยายามของเขา เพราะถ้าโลหะกึ่งนิรันดร์หนึ่งดาวยังหาง่ายได้นัก ทำไมเขาไม่เปลี่ยนพวกมันกลายเป็นดาบกึ่งนิรันดร์สองดาวเลยล่ะ ไม่ใช่ว่าทำแบบนั้นมันจะทรงพลังกว่าหรือ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะเปลี่ยน แต่มันยังไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ เชียนเจ้าหยางต้องการจะสังหารหลิงฮั่นเพื่อหยุดการปล้นของเขา แต่เมื่อเขาพยายามพุ่งไปทางหลิงฮั่นจักรพรรดินีก็พุ่งตัวเข้ามาขัดขวางเอาไว้เสียก่อน ทั้งสองจึงเริ่มต่อสู้กัน ทั้งสองเผชิญหน้ากัน และจักรพรรดินีก็ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันที ไม่มีทางที่จักรพรรดินีจะสามารถต่อสู้ข้ามระดับได้แบบหลิงฮั่น ไม่เพียงเท่านั้น นี่เป็นครั้งแรกที่นางต้องประทะกับตัวตนระดับสีนิพพาน แล้วจะนับประสาอะไรกับราชาของระดับสีนิพพาน อย่างเชี่ยนเจ้าหยางกัน หากไม่ใช่จักรพรรดินี คนอื่นคงไม่สามารถทนได้นานมากขนาดนี้ แต่ที่นางทำได้ เพราะว่านางมีร่างแยกทั้งเก้าคอยแบ่งเบาภาระการโจมตีให้ หลิงฮั่นไม่ได้เข้าไปช่วยจักรพรรดินี อย่างไรเสีย นางก็ยังเป็นอัจฉริยะในเรื่องของการบ่มเพาะ คู่ต่อสู้ที่ทรงพลังเช่นนี้ สามารถกดดันนาง และทำให้นางไปถึงจุดสูงสุดของระดับสองนิพพานได้เร็วยิ่งขึ้น ตราบใดที่ประตูแห่งสามนิพพานเปิดออก นางจะสามารถเอาชนะตัวตนระดับสี่นิพพานทั่วไปได้ และไม่ต้องเกรงกลัวต่อราชาระดับสี่นิพพาน หลิงฮั่นเก็บดาบอย่างมีความสุข ตั้งแต่เชียนเจ้าหยางปล่อยมันออกมา ก็อย่าได้หวังว่าจะได้นำมันกลับไป เชียนเจ้าหยางไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เขาชี้ไปยังรูปแบบดาบและตะโกน ปิด ทันใดนั้น ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยรูปแบบดาบก็หดตัวลง ส่งมันมาให้ข้า หลิงฮั่นตะโกน เขาไม่สามารถปล่อยให้โลหะกึ่งนิรันดร์หลุดไปเช่นนี้ได้ วารีพลังหยินเร้นลับถูกโคจรออกมา อุณหภูมิโดยรอบก็ลดต่ำลงทันที แม้แต่ดาบที่บินอยู่ก็ถูกแช่แข็ง และไม่สามารถขยับได้ เวลาราวกับจะหยุดนิ่ง ในชั่วพริบตาต่อมาดาบเหล่านั้นก็ตกลงสู่พื้นทีละเล่ม หลิงฮั่นเจ้ากล้า เชียนเจ้าหยางกล่าวอย่างจริงจัง นี่คือความพยายามทั้งหมดของเขา แต่หลิงฮั่นก็ทำราวกับว่าพวกมันเป็นเศษขยะ เรื่องนี้ทำให้ราวกับมีเลือดออกมาจากหัวใจของเขา ฮั่นน้อย เจ้าควรจะแยกขยะออกด้วย นายท่านหมาผู้นี้ละอายใจที่จะอยู่กับเจ้า สุนัขตัวดำกล่าวอย่างดูถูก และวิ่งหนีไปด้วยขาทั้งสี่ข้างของมัน เชียนเจ้าหยางรู้สึกโกรธมากขึ้น สุนัขกล้าบอกว่านี่เป็นขยะ แล้วเจ้าล่ะเป็นตัวอะไร เชียนเจ้าหยางต้องการจะเข้าไปหยุดหลิงฮั่น แต่เขาก็ไม่สามารถผ่านจักรพรรดินีไปได้ หนึ่ง นี่คือจักรพรรดินีที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และอีกอย่างก็คือความงดงามของจักรพรรดินี ใครจะอยากทำร้ายใบหน้าของนางบ้าง เมื่อมองใบหน้านั้นก็ทำให้อารมณ์โกรธเคืองของเขาหายไปอย่างไม่รู้ตัว หลิงฮั่นยิ้มและเก็บดาบทั้งหมด ถ้าหากว่าโชคดี ดาบอสูรนิรันดร์อาจจะได้รับการพัฒนาจนไปถึงระดับโลหะกึ่งนิรันดร์สามดาวเลยก็ได้ เขายิ้มให้กับเชียนเจ้าหยางและกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับโลหะกึ่งนิรันดร์คืนดาบของข้ามา เชียนเจ้าหยางโกรธมาก ในที่สุดเขาก็เคลื่อนไหวอีกครั้ง เขายื่นมือออกไปข้างหน้าเล็กน้อย และสร้างสัญลักษณ์วงกลมที่มีความซับซ้อนอยู่ภายใน จากนั้นมันก็ส่องสว่างและพุ่งเข้าหาจักรพรรดินี จักรพรรดินีไม่กล้ารับการโจมตีโดยตรง พลังทำลายล้างนั้นน่ากลัวเกินไป เมื่อมันสัมผัสกับร่างแยกของนาง ร่างแยกของนางก็จะระเบิดทันที แม้ว่าร่างหลักจะได้รับการแบ่งเบาจากร่างแยกทั้งเก้า แต่หากโดนการโจมตีนี้ นางก็ยังต้องบาดเจ็บหนัก อย่าดูถูกทายาทนิกายใหญ่ การได้รับตำแหน่งนี้มาจากการที่เขามีพรสวรรค์ที่น่ากลัว และเหนือกว่าคนนับหมื่น หลิงฮั่นคำรามยาว สายฟ้ากางออกขวางหน้าจักรพรรดินี หมัดขวาของเขาควบแน่นวารีพลังหยินเร้นลับ ก็กลายเป็นมังกรน้ำพันรอบกำปั้นของเขา และระเบิดไปที่สัญลักษณ์วงกลม แสหาความตาย เชียนเจ้าหยางอดไม่ได้ที่จะแอบพูดอยู่ในใจ สัญลักษณ์นี้จะเรียบง่ายได้อย่างไร สิ่งนั้นคือสิ่งที่เขาได้รับมาเป็นการส่วนตัวจากตัวตนระดับขอบเขตตำหนักอมตะ และเขาก็ได้สลักรูปแบบที่แท้จริงเอาไว้ในทะเลแห่งจิตใต้สำนึก เพื่อให้เขาสามารถใช้งานมันได้ และหลังจากที่ใช้แล้ว เขาก็ต้องกลับไปเติมมันอีก พลังนี้มันเกือบจะแข็งแกร่งที่สุดในขอบเขตระดับโลกียนิพพาน เป็นแค่ตัวตนระดับสองนิพพาน แต่ต้องการจะตอบโต้การโจมตีนี้ ถ้าไม่เรียกว่าแสหาความตายแล้ว จะเรียกว่าอย่างไร หลิงฮั่นปล่อยหมัด ก่อนจะพุ่งตัวออกไปราวกับพายุ ที่ที่เขาผ่านโดยรอบแตกเป็นเสี่ยงๆ เศษดินเศษหินราวกับสูญเสียแรงโน้มถ่วง แล้วมันก็เริ่มที่จะลอยขึ้นฟ้า สัญลักษณ์วงกลม แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆบนพื้นทันใดนั้นเชียนเจ้าหยางก็รู้สึกตื่นตะลึง ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าหลิงฮั่นคงถูกการโจมตีนี้เพียงครั้งเดียวจัดการ แต่การที่ได้เห็นฉากนี้ทำให้ดวงตาของเขาต้องเบิกกว้าง นี่มันน่าเหลือเชื่อเกินไป ทำไมเจ้าถึงทำลายอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ที่ถูกสร้าง โดยระดับขอบเขตตำหนักอมตะได้ โดยธรรมชาติแล้ว เชียนเจ้าหยางจะไม่มีทางรู้เลยว่า วารีพลังหยินเร้นลับนั้น เป็นอำนาจของตัวตนระดับราชานิรันดร์ แม้ว่าอำนาจของมันจะถูกจำกัดด้วยพลังบ่มเพาะของหลิงฮั่นก็ตาม เป็นเรื่องที่น่าตลกที่อำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของหลิงฮั่นไม่ได้แย่ไปกว่าของราชานิรันดร์เลย เพราะว่าเขามีอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของสวรรค์และปฐพีอยู่ถึงสองอัน ตอนที่หลิงฮั่นถูกลอบโจมตี เขามั่นใจว่าผู้ลอบโจมตีก่อนหน้านี้จะต้องถูกบังคับโดยเชียนเจ้าหยางอย่างแน่นอน ดังนั้นผู้ลอบโจมตีจึงเป็นเพียงเครื่องมือ และเบื้องหลังที่แท้จริงก็คือเชียนเจ้าหยาง สำหรับคนแบบนี้ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องสุภาพด้วย ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า นับว่าเจ้าโชคดี เชียนเจ้าหยางโบกมือและกำลังจะจากไป ที่เขาโจมตีหลิงฮั่นก็เพราะว่าต้องการมอบหลิงฮั่นให้กับจือเหอปิงหวิน ใครจะไม่รู้บ้างว่าหลิงฮั่นทำให้จือเหอปิงหวินโกรธแค้นเป็นอย่างมาก การที่หลิงฮั่นพูดจาดูถูกจือเหอปิงหวินในที่สาธารณะ และก็ยังมีคนบอกอีกว่าหลิงฮั่นแสดงท่าทีที่ไม่เหมาะสมต่อจือเหอปิงอวินในระยะเวลาสั้นๆ ใครก็ตามที่สามารถสังหารหลิงฮั่นได้ จะสามารถเชิญให้จือเหอปิงอวินมาหาได้อย่างแน่นอน เชียนเจ้าหยาง เขาไม่ได้คิดมีใจต่อจือเหอปิงอวิน แต่ที่สำคัญก็คือ การที่เขาได้สานสัมพันธ์กับขุมอำนาจของราชานิรันดร์ ยิ่งไปกว่านั้นจะเกิดอะไรขึ้น หากจือเหอปิงอวินพึงพอใจที่จะแต่งงานด้วย เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แม้ว่าเขาจะเป็นทายาทขุมอำนาจระดับสาม แต่ก็ยังไม่อาจจะเทียบเคียงได้กับลั่วจางเฟิง สาเหตุก็เป็นเพราะว่าปัญหาในเรื่องของระดับและทรัพยากร ไม่ใช่เป็นเพราะศิลปะการต่อสู้ที่อ่อนแอ ดังนั้นทันทีที่เขาเห็นหลิงฮั่น เขาก็อดไม่ได้ที่จะสั่งให้ลูกน้องของเขาโจมตีหลิงฮั่น อย่างไรก็ตาม เขาก็เป็นทายาทของขุมอำนาจที่ทรงพลัง เขาจะต้องลงแรงไปสู้กับหลิงฮั่นเองได้อย่างไร โดยไม่คาดคิด ไม่เพียงแค่คนของเขาถูกหลิงฮั่นสังหาร แต่เขาก็สูญเสียแม้กระทั่งดาบที่ล้ำค่า ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ไพ่ลับออกมา มันก็ยังไม่สามารถกำราบหลิงฮั่นได้ สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกหดหู่เป็นอย่างมาก หลิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เจ้ายังต้องการจะหนีอีกอย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นกล่าวต่อว่า หากต้องการจะไป เจ้าขออนุญาตข้าหรือยัง <laughs> เชียนเจ้าหยางชะงักไปครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็หัวเราะออกมาอย่างเหยียดหยาม ข้าเชียนเจ้าหยางต้องการที่จะไป เจ้าคิดว่าจะหยุดข้าได้อย่างนั้นหรอ ข้าไม่สนใจที่จะหยุดเจ้า แต่ข้าต้องการทุบตีเจ้า หลิงฮั่นกล่าวเบาๆ บังอาจ เชียนเจ้าหยางเค้นเสียงอย่างเย็นชา คิดว่าเขาเป็นใครกัน หนึ่งในทายาทของตระกูลเชียนเจ้า แล้วเจ้าล่ะเป็นใคร ในดินแดนแห่งเซียน พรสวรรค์เป็นสิ่งสำคัญ แต่ถ้าหากไม่มีภูมิหลังที่ดี เจ้าก็จะไม่สามารถเติบโตได้ มิฉะนั้น เขาจะเลวร้ายยิ่งกว่าลั่วจางเฟิง อย่างนั้นหรอ จิตสังหารของหลิงฮั่นกำลังเดือดพล่าน เขาต้องการจะเชือดไก่ให้ลิงดู เขาต้องการให้ทุกคนรู้ว่าจะต้องจ่ายด้วยอะไร หากกล้าที่จะโจมตีเขา แม้ว่าเขาจะไม่กลัวศัตรูที่แข็งแกร่ง แต่เขาก็เกลียดการถูกลอบโจมตี การสังหารเจ้า มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการสังหารสุนัข เขากล่าวเบาๆ ไม่ใช่ว่าจะสามารถสังหารเชียนเจ้าหยางได้อย่างง่ายดาย แต่ในสายตาของหลิงฮั่น นี่มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการสังหารหมาแมวตัวหนึ่ง ผ่านไปพักหนึ่ง เขาก็คงจะจำชื่อของเชียนเจ้าหยางไม่ได้เสียด้วยซ้ำ เชียนเจ้าหยางตัวสั่น หลิงฮั่นนั้นหยิ่งยโสเกินไป แม้ว่าเขาจะไม่สามารถสังหารหลิงฮันได้ แต่หลิงฮันจะสามารถสังหารเขาได้อย่างนั้นหรอ ข้าไม่สนใจเจ้า เชียนเจ้าหยางตัดสินใจที่จะเมินเฉยต่อหลิงฮัน หากเขาออกไปจากเขตแดนลี้ลับเฉียนหลง เขาจะทะลวงผ่านไปยังระดับแบ่งแยกวิญญาณ เมื่อเขาเข้าสู่ระดับแบ่งแยกวิญญาณ ไม่ว่าหลิงฮันจะมีพรสวรรค์ที่น่ากลัวเพียงใด เขาที่เป็นตัวตนนิรันดร์ระดับแบ่งแยกวิญญาณ ก็จะสามารถสังหารหลิงฮันได้ ราวกับผักป่า ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ นอกจากนี้เขาและหลิงฮันก็ไม่ได้มีความแค้นต่อกันใช่หรือไม่ ไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องเร่งรีบจัดการกับหลิงฮัน เช่นนั้นก็ช่วยไม่ได้ หลิงฮั่นคำราม ปรากฏเป็นสัตว์ร้ายทั้งสิบตัวขึ้น และสัตว์รบอสูรก็ปรากฏตัวด้วยความโกรธเกรี้ยว ที่นี่เขาสามารถแสดงทักษะสิบอสูรสงครามได้อย่างสมบูรณ์ แต่เฉพาะในสถานที่แห่งนี้เท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่รังเกียจที่จะใช้มันบ่อยกว่าปกติ ไม่เช่นนั้น หลังจากที่เขาออกจากสถานที่แห่งนี้ไป ก็คงจะมีโอกาสน้อยมากที่เขาจะได้ใช้มัน สัตว์รบอสูรปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับพลังต่อสู้ที่น่าหวาดกลัว ในเขตแดนลี้ลับแห่งนี้ ตัวตนระดับโลกียนิพพาน เป็นราชา สัตว์รบอสูรที่มีพลังรบในระดับราชาของสี่นิพพาน อีกทั้งยังไม่กลัวการบาดเจ็บหรือล้มตาย ใครกันที่อยากจะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเช่นนี้ แม้แต่ราชาในหมู่ราชาอย่างลั่วจางเฟิง และจือเหอปิงอวินก็อาจจะพ่ายแพ้ได้ แม้พวกเขาจะบรรลุเป็นตัวตนสี่นิพพานก็ตาม เชียนเจ้าหยางคำราม หากเขาถูกสัตว์อสูรรบสิบตัวเหล่านี้ทุบตี จะมีใครสนับสนุนเขาในอนาคตกัน รอบข้างเต็มไปด้วยเสียงของความตกตะลึง นี่คือเชียนเจ้าหยางที่เป็นทายาทของตระกูลเชียนเจ้า และเขาก็ยังเป็นราชาในระดับสีนิพพานอีกด้วย แต่เหตุการณ์ตรงหน้านี้มัน เขากำลังถูกสัตว์รบอสูรทั้งสิบตัวรุมทุบตี ต้องรู้ก่อนว่านี่เป็นเพียงทักษะลับของหลิงฮั่นเท่านั้น ตัวเขาเองยังไม่ได้ลงมือเสียด้วยซ้ำ พระเจ้า นี่เขาเป็นสัตว์ประหลาดแบบใดกัน ไม่แปลกใจที่เขาทำให้จือเหอปิงอวินขุ่นเคืองได้ และยังสามารถทำตัวได้อย่างสบายใจเช่นนี้ เพราะว่าความแข็งแกร่งระดับนี้ คงไม่มีอะไรทำให้เขาต้องใส่ใจ มีบางคนคิดว่าถ้าหากหลิงฮั่นไม่ได้ทำร้ายจือเหอปิงอวิน ไม่อย่างนั้นทำไมตระกูลจือเหอจะไม่เชิญอัจฉริยะเช่นนี้เข้าตระกูล แล้วฝึกฝนเขา ในอนาคตเขาอาจจะเป็นราชานิรันดร์อีกคนก็ได้ เชียนเจ้าหยางเสียใจเป็นอย่างมากที่เขาพบกับหลิงฮั่นในสถานที่เช่นนี้ แม้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาจะสูงกว่าหลิงฮั่น แต่ตอนนี้เขากลับไม่สามารถทำอะไรได้เลย ผู้คนรอบข้างรู้สึกตื่นตระหนก บางคนก็ลอบขอบคุณที่พวกเขาไม่ได้ลงมือกับหลิงฮั่น หากเป็นเช่นนั้นแล้วล่ะก็ สภาพของพวกเขาคงน่าอนาถ คนที่ต่อต้านขุมอำนาจของราชานิรันดร์แล้วยังมีชีวิตอยู่ได้เช่นนี้ คนตัวเล็กๆอย่างพวกเขาจะสามารถทำสิ่งใดได้ ซึ่งจือเหอปิงอวินก็ต้องการที่จะจัดการกับหลิงฮั่นด้วยตัวของนางเอง แน่นอนก็มีบางคนที่คิดว่าตัวเขาเองนั้นแข็งแกร่งกว่าเชียนเจ้าหยาง และพวกเขาคิดว่าสามารถสังหารหลิงฮั่นได้ หลิงฮั่น อย่าให้มันมากเกินไปนัก เชียนเจ้าหยางกำลังตกที่นั่งลำบากเป็นอย่างมาก สัตว์ร้ายทั้งสิบเหล่านี้ดุร้ายเป็นอย่างมาก พวกมันกดดันจนเขารู้สึกสิ้นหวัง แต่สิ่งที่น่าหดหู่ยิ่งกว่าก็คือ การที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย นี่เขาจะตายด้วยสัตว์รบเหล่านี้อย่างนั้นหรอ เขารู้สึกอัปยศเป็นอย่างมาก หากเขาย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะไม่ทำเช่นนี้ มากเกินไปน้องสาวเจ้าน่ะสิ หลิงฮั่นพูดออกมาด้วยความโกรธ เชียนเจ้าหยางกล้าสั่งให้คนของมันมาสังหารเขา แต่พอเขาจะสังหารกลับบ้าง กลับกล้ากล่าวว่ามันมากเกินไป เชียนเจ้าหยางแสดงท่าทางโหดเหี้ยม ถ้าเขาตายเพราะสัตว์อสูรเหล่านี้ อย่างน้อยเขาก็ขอสู้อย่างสุดกำลังก่อน ไม่ฉะนั้นแล้ว เขาคงตายไปพร้อมกับความโกรธ เชียนเจ้าหยางมองไปทางหลิงฮั่น หากเขาสามารถสังหารหลิงฮั่นได้ สัตว์รบอสูรเหล่านี้ก็จะหายไปเอง ในฐานะทายาทของขุมอำนาจระดับสามดาว แน่นอนว่าเขาเป็นคนที่เด็ดขาด เมื่อตัดสินใจได้แล้ว เชียนเจ้าหยางก็ตะโกนลั่นท้องฟ้า ก่อนที่จะพุ่งเข้าหาหลิงฮั่น เพื่อที่จะสังหาร สัตว์รบอสูรทั้งสิบตัวไม่ปล่อยให้เป็นเช่นนั้น พวกมันเข้าไปขัดขวางเชียนเจ้าหยางและปิดล้อมเขาเอาไว้ ความแข็งแกร่งของสัตว์รบอสูรแต่ละตัวไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาเลย แล้วการที่มันมีมากถึงสิบตัว เชียนเจ้าหยางจะสามารถหลุดจากวงล้อมนี้ได้อย่างไร เขาคำรามและพ่นเลือดออกมา พลังปราณ พลังงานในสายเลือด และพลังต่อสู้ของเขาถูกยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมาก นี่เป็นเพราะว่าเขากำลังเผาผลาญพลังชีวิตของตัวเอง เพื่อแลกกับพลังต่อสู้ที่เพิ่มมากขึ้น ในระยะเวลาสั้นๆ เขาพุ่งออกจากวงล้อมแล้วตรงเข้าหาหลิงฮั่น พร้อมกับเจตนาสังหาร สัตว์รบอสูรเข้าโจมตีทีละตัว เชียนเจ้าหยาง เลือกที่จะไม่ป้องกัน เขาพุ่งตรงไปอย่างต่อเนื่อง หากเขาเสียเวลาป้องกัน เขาก็จะถูกปิดล้อมอีกครั้ง แล้วมันจะทำให้เขาเสียเวลา การเผาผลาญพลังชีวิตไม่สามารถทำได้นาน หากเขาเผาผลาญพลังชีวิตจนหมด แต่ยังไม่สามารถสังหารหลิงฮั่นได้แล้วก็ นั่นจะเรียกได้ว่าเป็นความสิ้นหวังอย่างแท้จริง เชียนเจ้าหยางกากโลหิตออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ร่างของเขาก็ยังคงเร่งความเร็ว แล้วพุ่งตรงไปหาหลิงฮั่น เขาถอนหายใจ หากหลิงฮั่นตาย สถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็จะคลี่คลายลง